สวัสดีนะครับ วันนี้ผมน่ะคุณกีตาร์นะครับ ก็จะมารีวิว mod เออไหนลองคิด mod ละ mod อะไรวะ mod เออเอ mod the Hulk นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ กูจะไปอย่างนี้เออ เนี่ยชุด the Hulk เนี่ย เราก็ขี้เกียจครับนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเล่น The Hulk นะครับ เราก็ต้องเตรียมอาหารเยอะๆนะ แค่นี้แหละครับ กด game mode แล้วครับ โอเคครับแค่นี้เราไม่ต้องกลัวกินอาหารเข้าไป ผมไม่ค่อยชอบแมงมุม มาครับเราเห็นโจร แมงมุม โอ้ ใครทักเฟซมา ช่างเถอะไม่เป็นไร เออใส่ชุดเข้าไปแล้วครับปุ๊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 บ The Hulk What the fuck ดูนะฮะ ดูดูนะฮะนี่ What the fuck ไม่ได้ต่อยนะวิ่งชนอย่างเดียว อีหลบหลบเหรอใครจะตายอะใครจะตาย แป๊บนะ เก็บอาหาร ต่อยต่อยต่อยที่วิ่งชน เห็นไหมใน เอ พี ตัวก็อย่างนี้เลยนะเฮ้ยแมงมุมแมงมุม What the fuck เออ เยอะไปหมดเยอะไปหมด ชัดแล้วเฮ้ยเอ้ยนี่ นี่ ทั้งต่อยทั้งตี เก็บยางมุม What the fuck หลดเข้าแมงมุมโอ้โหเร็วเร็ว เร็วเลย ไปเลยเร็วมาก What the fuck ฮ่า นึกว่ามึงจะเทพอะไรวะเฮ้ย เลย เฮ้ย มันเล่นยากหน่อยนะครับ อึ๊บอือหือไม่ได้จะขึ้น เฮ้ยกระเด็นได้ไง ลืมไปนะครับบล็อกบล็อกสีเนี้ยนะ เนี่ยแตะปุ๊บแล้วเลือดจะลดนะ ดูนะ นะเลือดลดเห็นไหม ไอ้ห่า ชาตินี้กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อึบ โอ้โห เลยละอึบ โอ้โหเลือดลด เดี๋ยวมึงบวกกันบวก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  บวก อืมเดอะฮัก ชื่อ S U L K นะโอเค ถือว่า the Hulk โดด บวก วิ่งไปได้ไกลที่สุด ดูว่าโอ้ย the Hulk อะไรอะไรตุยกูอะไรตุยกู นี่เราวิ่งมาทางนี้เราต้องกลับบ้าน โยนคอย กลับบ้านไม่ กลับบ้าน พี่แล้วบ้านกูอยู่ไหน ก็จบคลิปครับ